ผมจำได้หมดอ่ะ
อันนี้หน้าอ้วน
หรอตอนนี้ผอมมากนะจริงผอมมาก
อันนี้หน้าอ้วนอ่ะ
ตอนวิตซีแม่งผอมมาก
ไม่รู้อาจจะคนเอารูปปรับยืดอะไรเงี้ย
แป๊บนะถ้าตอนนี้หน้าอ้วนแล้วตอนนี้มันจะขนาดไหนวะ ต่างกันตั้งเกือบ20 โล นี่53 53 54
ใจส้มไม่เข้าละหนูว่าเข้าไปละ
ตอนนี้ผอมมากตอนกาแฟนี่
อันนี้หน้าเหมือนพี่ปันเลย
ตอนกาแฟนี่ผอมมากผอมแบบกระลองกองแกงเลยอะแต่คือตัวมันกล้ามเฉยๆนะแต่ผอมมาก
เขียวกับม่วงเขียวกับไหนเหยียบอ๋ออันนั้นแหละอันนั้นแหละอืม
ตอนรถไฟฟ้า ไอ้นั่นไม่มีข้าวกินนะ
สู้สู้
คนเราจะหล่อมันอยู่แค่ที่ทรงผมนั่นแหละ
อืม
แต่บางคน FC บางคนก็ชอบผมยาว
อ่า
เนี่ยเราก็ต้องมีช่วงที่ว่าขัดใจเขาหน่อยมีช่วงที่แบบว่าเพื่อนๆบางคนก็ชอบผมยาวจริงๆนะเพื่อนๆบางคนชอบผู้ชายแบบผมยาวอะไรเงี้ย
อืม
ปะปะบ่า มันเริ่มยาวช้าไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันไอเนี่ยนะมันหยิกนะ มันอยากตกบางคนชอบ ผมยาวปะบ่า
พี่แน็กไปกับหนูไหม อ่าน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 เร็วๆ อ่านออกไหม
23
ไปกับหนูไหม23หนูไม่อยากไปคนเดียว ไปกับหนูได้ไหม ว่างปะ นี่คือดูอะไรอ่ะ
อ่ะ จุดตาราง
อ่ะเร็วๆสิดู23ว่างไหม โอ้ยคุยกับผู้หญิงเยอะ
ไม่มีหรอก
<laughs> อันไหนดู มีงาน อ่านไม่ออกอะ พี่แน็กไม่ไปกับหนูเหรอ ฮัลโหล ไปเปล่า หนูเลี้ยงนะวันนั้นอ่ะ เพราะหนูต้องเลี้ยงเพื่อนอยู่ละพี่ถ้าพี่แน็กจะมาก็หนูเลี้ยงด้วย ไปเปล่า
ไม่เอาพี่ขอไปกินแบบพิเศษไปกินแบบว่า แบบพิเศษพิเศษอาหารอร่อยอร่อยพาไปกินข้าวคุณแม่หน่อยพาไปกินข้าวคุณพ่อคุณแม่หน่อย
พิเศษไงพี่แน็กได้กินข้าวกับ
นั่นพิเศษเกินไป
ไปเปล่า
บอกว่าเปิดเซยผมเลยตรงไหนก็พอได้
ได้ยินเหรอหูเขาดีขนาดนั้นเลยเหรอ อืมหูหนูยังไม่ดีเลย คือแบบเขาคิดว่าเขาหล่อมากอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูคิดว่าเขาจะหล่อขึ้น ถ้า
นี่ยังไม่มีลุคแบบว่าอะไรนะมัดผมเลยเดี๋ยว
ไม่ หนูคิดว่าเขาจะหล่อขึ้นถ้าเขาแบบ
รอขอผม กดใจส้ม
เออไม่ต้องไปอย่าเพิ่งพูดสิหนูพูดเอง ใจส้มหนูอยู่ไหน
นึกถึงภาพนึกถึงตอนนี้เลยอ่ะที่ผมยาวเท่า เลยก้นลงไปอ่ะ
อย่าให้ถึงสภาพนั้นเลยนะหนูไม่อยากเห็น
เฮ้ยแต่ถ้าโอ้โห มันยาวมากมันยาวกว่าเราตอนนี้เท่านึงอ่ะ
พี่นะคะ
ครับ คิดดูดิว่ามันยาวมาถึงตรงเนี้ยพี่พยายามดึงจนมันถึงตรงเนี้ย
อย่าทำนี้
ดึงจนถึงหลังขาใต้หลังขาเพราะว่าแบบว่าคือแบบ
อืมเหรอคะ
มันอยากสกมากใช่ไหมแล้วก็คือดึงมาถึงตรงเนี้ยถึงตรงข้อพับเข่าอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไร พี่แน็กในสภาพไหนหนูชอบหมดเลยค่ะ
แค่เพียงกดใจส้มใช่ไหมหรือว่าสติกเกอร์ใช่ไหมเออนี่มันยาวเท่าแบบว่าหลังเข่าเลยเพื่อน
อย่าสิอย่าจะช็อต feel หนู
ผมดึงคือยาวเท่าหลังเข่าเลย
พี่แน็กค่ะ
แล้วก็โดนสาวเล็มผมไป
โอ้ย
เพราะว่าพอสารอาหารที่เรากินเนี่ยมันมีแต่เยลลี่ใช่ไหม เหมือนปลายผมเนี่ยมันแบบ แย่มากแล้วคือไม่ใส่อะไรบำรุงผมไม่กินของดีกินแต่เยลลี่กินแต่
ลุ้นว่าน้องสามจะได้ใจส้มไหมไม่ได้หรอก
ขนม
ชาตินี้ก็ไม่ได้หรอก
แต่ถ้าสภาพนั้นนะผมยาวเท่าก้นนะแล้ว หน้าตอบก็ไม่แน่นะอาจจะ หล่อ อีกแบบก็ได้อยู่นะ เราจะได้ถ่ายคอนเทนต์คู่กันไง
วันเกิดหนูขอใจส้ม
เราจะได้ถ่ายคอนเทนต์พี่เป็นไอเนี้ย
วันเกิดหนูขอใจส้ม
เป็น ตอนพี่ไป
หนูขอใจส้มวันเกิดหนูเดือนหน้าวันที่2นะคะอย่าลืมนะ
เราเล่นเป็นลิงให้หน่อย เรา เล่นเป็นลิงพี่เล่นเป็นทาสานหัวผมยาว
ได้อยากเล่นก็เล่นแต่ว่าวันที่ 2 นะคะ
ไหนลองก่อน
จะทำอยู่นะถ้ามีใจส้มอ่ะ
ใจกดไปแล้วใจกดไปแล้ว
แค่ใจก็พอแล้วใช่ไหม
มันดีแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่ทีพี อย่าขโมยที่ชาร์จแบตหนูสิออกมาชาร์จพร้อมกันได้หรอ
ได้แต่ว่าได้ แสบซี่โครงมากเลย
มันยากเย็นเหลือเกินจริง คุยกับคนติดอะพูดไม่รู้เรื่อง
ปวด
พูดไม่รู้เรื่อง
เอาจริง จมูกคนเรานี่โคตรแข็งแรงเลยนะ
ที่แกล้งที่หนึ่ง no one no one no
แต่ซี่โครงคนเราไม่ค่อยแข็งแรงพี่เคยซี่โครงดอกไปแล้วพอมันโดนมันกลับมาโดนอะไรหน่อยมันก็
one no one.
ไปอีกไวมากๆ
Get in the way of what I feel.
น้องสามทำยังไงเวลาเปิดมาแล้วไม่ได้รู้สึกอยากกินน้ำอัดลมม่วงๆส้มๆแดงๆเนี่ยอยากจะเป็นอย่างนั้นได้บ้าง
ไม่กินเพราะว่ากินมาม่าเลย
เอาไปต้มกินกันไหม
ไม่กินตี 2แล้ว
ที่สองนั้นเราต้องกินอะไรที่มันดูแลสุขภาพหน่อย
ดูแลสุขภาพหน่อยเหรอ มาโชว์เขาซิว่าอะไรสุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน
ไม่คือจริงๆไงคนเราต้องเลือกของกินดีๆรู้ป่ะ อย่าไปเป็นตัวอย่าง
เลือกของดีๆนะกินของมีสุขภาพแล้วกินแบบอย่างนั้นเลยแบบแข็งๆอย่างนั้นอะ
อะไรแป้ง0%นั่นเนี่ย
แป้ง0%แป้ง0%พูดได้กล้าพูดออกมา
แป้ง0%
แป้ง0%ทำจากอะไรคะ เนี่ยเราบ่นว่าน้ำหนักขึ้นมา10 กิโล
ตีสองของพวกเขาแต่บ่ายสองของพวกเรา
หิว หิวตาม
เพื่อน
บอกพี่ก่อนว่าหนักเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เพื่อนๆหิวกันเปล่าอ่ะมีใครหิวอยู่เปล่า อ้าว แล้วตีสองแล้วไม่มีอะไรกินกันเหรอ อืม อืม อุ้ยขอโทษ ใครหิวอยู่หรือเปล่าขอโทษ อ้าว ตายแล้วที่บ้านไม่มีขนมกินด้วยโอ้ยขอโทษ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 
เขาขอโทษเลยนะคะเขาจริงใจมากเลยค่ะ
โอ้ยคิดดูดีว่าทำได้ตักเข้าปากทีละนิดทีละนิดนะเพื่อนๆเวฟให้มันร้อนๆหน่อยนะ ข้าวร้อนๆนะเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยหมูเนี่ยเพื่อนๆคิดดูดิค่อยๆตักกินเข้าไป บางคนหิวจริงนะผมขอโทษจริง <laughs> ผมเข้าใจเลยอะผมบางทีตอนตีสามตีสี่เปิดดูโอ้ใครมันรีวิวกินแบบกูทรมานมาก <laughs> คือเห็นแล้วแบบโอ้ย หิวจริงนะเนี่ยบอกเลยเนี่ย
ก็มันตี 2แล้วอ่ะเขาบอกว่าฝากทุบทีหนึ่ง
ขอให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีพอตื่นมาปุ๊บก็มีของกินดีๆทำงานดีๆผ่านเดือนไปวันๆปุ๊บมีเงินใช้กันเยอะๆขอให้เพื่อนๆมีเงินใช้กันเยอะๆไม่ต้องเครียดนะ
ไปเวฟแป๊บหนูกลับมา ท้องร้องเลย
มีเงินใช้เยอะๆ
เซเว่นแป๊บ
มีเงินซื้อของที่อยากซื้อได้เยอะๆ
ต้มมาม่ากันหมดแล้ว
ไปต้มที่ไหนต้มเป็นไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่ต้ม ไม่กิน
ต้องไปเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมา
หมามันก็คือแม่ ด้วยแม่นอนกับหมาแมวทุกวันใช่ไหม
อืม
พอแม่ไม่อยู่อะโอ้ไอ้เปอร์ไอ้ซินดี้ลูกแมวอะไรอ่ะ รอแบบใจจะขาดพอตีสองตีสามเนี่ยพี่ก็ต้องไปดูต่อ ไปนั่งเล่นเฉยๆนะแล้วคือไปให้คนแมวด้วยนะ
ฮะหนู
เวลาเล่นตอนเดินใกล้ก็คือแบบ
คิดวันอยู่
การหายใจหรือแบบว่าไม่ให้เขาแบบคุกคีตรงตัวเกินก็คือแบบเล่นห่างๆพอเกาเสร็จก็รีบไปล้างมือไม่งั้นเดี๋ยวมันคันมันจะขึ้นผื่นแดง
มาคูบ้านบ่อยจัง ไม่หนูไม่ไปทำอย่างอื่นมั้งไง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอหมดเดือนหนูก็ ไปนู่นแล้วพอไปนู่นปุ๊บก็ ห่างกันแล้ว
ห่างกันแล้วพี่แน็กต้องสัญญาหนูก่อนว่าพี่แน็กจะมาห้อยจอหนู หายไปเลย
แหม เดี๋ยวเราก็ไปห้อยจอกอ่ะคนนู้นคนนี้
คนนู้นคนนี้คือใคร
เราก็ไปห้อยจอกคนนู้นคนนี้
คนนู้นคนนี้คือใคร
ในช่วงอยู่สนุกสนุกน่ารักน่ารักกัน
พี่แน็กเขาจะทิ้งหนูแล้วอะทุกคน
เพื่อนๆรอดูนะครับ
รอดูนะพี่แน็กกดมาหนูไม่รับ
<laughs> แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เราก็ต้องบินไปแล้ว
ใจส้มยังไม่ได้ห้อยจอยากแล้ว
ใครสารภาพอันนี้ FC แม่ผมใครไปช่วยแม่ดูแลเรื่องบินเลยวัยรุ่นเกินไปปะเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่บินไปผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยเนี่ยแล้วคือ บ้านพี่อ่ะเป็นอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่า
ลืมจริงเขาลืมหนูแน่
บ้านพี่หลายคนรู้สึกไม่ค่อยดี
อืม
เพราะว่าด้วยการที่เป็นกันอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่รักกันมากรักแม่มาก
อืม
จำมันเกิดไม่ได้นะ จำมันเกิดคุณแม่ไม่ได้ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แต่รักกันมาก เน้นว่ารักทุกวัน
อืม
เน้นว่าให้ความสำคัญทุกคันเอ้ยทุกวัน <laughs> ทุกคันรถไปรถ <laughs> ทุกวันเหมือนที่บอกอย่างน้อยเห็นไหมตอนเย็นเวลาเพื่อนๆไม่เห็นแต่สิ่งที่เราเห็นกันคือเวลามาคือพี่จะไปทักทายคุณแม่ทีเดียว
อืม
อย่างน้อยขอเจอวันหนึ่งวันละทีวันละทีของทีแล้วก็ สิ่งที่เป็นคือ วันไปส่งวันไปอะไรเงี้ยเราไม่มีให้กันนะแต่เรารักกันรักกันทุกวัน หลายคนอาจจะไม่พอใจในเรื่องนี้แต่ผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครอบครัวผมชอบเป็นอย่างนี้คุณแม่ก็คือ ไปเดินทาง ไม่มีผมไปส่งไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย น่ารักเก่งเก่งคิดดูเร็ว60กว่าปั๊บปั๊บปั๊บ
อุ้ยเด็กกว่านั้น60กว่า ยังเด็กเลย
เด็กก็แย่แล้ว
60เท่าไหร่
พี่ขับรถสวนกับคุณแม่วันนั้นอะไปถ่ายไอ MV อะก็แบบเฮ้ย เอ้าแม่บอกเอ้าเย็นนี้แล้วแม่ก็ไปอเมริกาเลยพอตอนเย็นคุยกันยังไม่รู้เรื่องถึงวันไหนเลยแกแค่ว่าแกรู้สึกว่า แกเป็นห่วง คุณพ่อของแกอะไรเงี้ย เนาะแบบว่าตามแบบแก่ละ
60เท่าไหร่คะ
แม่พี่หกเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จริงๆไปละวันนั้นล่าสุดยังถามอายุพ่อยังลืมเลยวันนั้นเจอคุณพ่อ
เราต่างกันกี่ปีนะ
โอ้โหพี่32อ่ะจะ33อ่ะ โคตรแก่
อืม
ฉัน แก่
ตั้งแต่14 ปีเหรอ
อืม
อ๋อ โอเค
ตอนพี่อายุเท่าเรา ก็คือมองใครอายุ26ก็คือแบบ แก่มากมองใครอายุ24คือโคตรแก่
26แก่เหรอ
ใช่ยุคนู้น
แปลว่า25ยังไม่แก่
คือเราอายุหลัก10 18 19เนี่ยเราเห็นคนทำไมเขาถึงดูโตดูอายุเยอะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ผม44แฟน30
22 23ก็ต้องทำงานแบบ
23แก่
ทำงานหนักและก็ตอนเราอายุ17 18เนี่ยก็เอาง่ายๆ สมมุติเราเรียนมปลายแต่เราเห็นคนทำงานก็คือดูโตมากแล้วใช่ปะล่ะที่ต้องทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทอะไรเงี้ยก็จะดูโต
อืม
ตอนอายุ20กว่าคือคิดว่า23จะต้องมีอยากมีเพลงที่ประสบความสำเร็จ
จะบอกว่าวันนี้ใช่
ต่อก่อนแป๊บนึงแต่คือไม่ประสบความสำเร็จอ่ะต่อเลยต่อได้ต่อได้
อ๋อ
อืม
ไม่เล่าแล้ว
อ่ะเล่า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 
ไม่เล่าแล้ว
เล่าหน่อยอะไรอะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ตอนนั้น 20กว่าคือพี่คือคิดว่า23ต้องมีเพลงที่ประสบความสำเร็จ
อืม
เราทำเพลงสากลทำอะไรเล่นอะไรอย่างงี้ด้วยแต่พอถึงเวลาจริงปุ๊บ ไม่สำเร็จ อ่ะเราจะเล่าเรื่องอะไรเล่าหน่อย
ไม่มี
เล่าเร็ว
ไม่มีให้เล่าแล้ว
อะไรอะทำไมอะ
ไม่มี
เล่าหน่อยดิ
<laughs>
เกี่ยวกับอะไร
ไม่เกี่ยวอะไรเลย <laughs> อันนี้เป็นพี่แน็กเปล่า แฟน32เฮ้ย no 32แฟนอายุ15
โอ้โหเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เลยจริง
ไม่วันนี้ใช่ป่ะไปเจอพี่คนนึงชื่อพี่นาริน
ๆอืม อืม
เขาซื้อช้างมาให้หนู
อืม
น่ารักมาก แล้วก็ซื้อให้พี่ฟิกกี้ด้วย
อืมอืมอืม
เออเขาไม่สนใจเลย
อืมอืมอืม
ไม่คุยกับเขาละเลิกคุยกับเขาเลิกคบ
อืม เฮ้ยคุณแม่แล้วคุณแม่อยู่ที่อเมริกาแม่ก็ไลฟ์
แม่ไลฟ์
ไลฟ์เล่นไม่เคยดูทันเลย6 นาที9 นาทีแกไลฟ์แกไปเดินแต่โซนที่แกอยู่มีแต่คนไทยเลยนะที่เห็นอยู่เดิน
อ๋อ วันนั้นน่ะหนูกำลังจะขึ้นไลฟ์ใช่ปะหนูเห็นคุณแม่ไลฟ์อยู่หนูบอกไม่ขึ้นละ
อืม
ไม่ขึ้นละแต่ว่าไม่ถึง5
อืม
นาทีลงไปเลย
ใช่ใช่ใช่แม่ไลฟ์
แป๊บเดียว
เร็วมาก
ขึ้นพร้อมเงินก็เหมือนแบบไลฟ์พร้อมพี่แน็กอะ
อืม
ไม่มีคนดูหนูแล้วอย่างเงี้ยน่ะ
ดูดิ2 วันที่แล้วไลฟ์กับเรายังไม่มีแก้มขนาดนี้เลยดูดิ
ดูทัน2 นาทีสุดท้าย
ผ่านมา2 วัน
พี่ชายเย็น ขอโทษขอตะโกนกัน ไม่ชื่อค่ะ
มิสใครชายเย็น
มี
มิสใครใจเย็น
Not you, not you.
อยู่กี่วันรู้ไหมเขาเรียกอยู่กี่วัน
3 อาทิตย์
อยู่3 อาทิตย์
อืม
ว้าวดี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 
อืมเห็นบอกอยู่ 3 อาทิตย์
โอ้โอ้ดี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 มาหาอะไรทำเล่น
หนู กับพี่ชายเย็นจะไป Pop Mart กัน
มาหาอะไรทำเล่นกัน ทำ
PCL and Sammy
เอาอยู่นานกว่าเราอีกเอ้ยไม่ใช่ดิเดือนนี้นี่หว่า
ก็จะจบเดือน
เดี๋ยวดูนะแป๊บเดียวหมดเดือนอีกแล้ว พูดซ้ำๆมาเป็นร้อยรอบแล้ว แต่มันไวจริงนะ ก็ดูเดือนนี้ดิยังไม่ได้ทำอะไรนี่คือ
อืม
พรุ่งนี้วันที่15แล้วอะ
อ
คือกลางเดือนืแล้วอะ
มอืม
หลายคนที่ดูไลฟ์เราอยู่คือ ตังค์หมดแล้วอะกำลังเครียดอะหลายคนที่ดูไลฟ์เราอยู่ตอนนี้คือกำลังเครียดเรื่องว่าแบบ
ไม่มี
เงินหมด จริงๆนะ
อืม
เครียดมากเลยนะอย่างน้อยเขาก็ได้ดูพวกเราก็ผ่อนคลายนิดหน่อย เขาบอกว่ากำลังจะผ่อนคลายแล้วแต่พี่ดำไปพูดเรื่องที่เขาตังค์หมดเขาเลยกลับมาเครียดกันแล้ว ก็
ชอบพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พูดอะไรไม่รู้แต่ว่า ขอให้ผ่านไปได้แล้วเร็วแล้วก็ได้เงินเดือนกันเร็วๆหรือว่าได้เงินจากอะไรไม่รู้เร็วๆนะโชคดีโชคดีกัน
ฟิกกี้ฟิกกี้
สาธุ รวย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 
Satu satu satu
ผมขำเรื่องหนึ่งมากเดี๋ยวค่อยพูดว่าขำชิบหายเลยขำคิดมึงนะ
เลยเลยเล่าสิ
ไม่เอาไม่เอา
หลังบ้านเหรออย่างเดียวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังบ้าน ได้มา Satu dua tiga what's three จำไม่ได้หรอก Apa kabar?
Apa kabar? Apa kabar?
Apa kabar?
Apa kabar?
He's my brother, yeah. He's my uncle. Really my uncle.
Yeah.
Yeah.
Apa kabar?
Apa kabar? We no sleep นะคะ We don't sleep, guys. อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ มีตัวอะไร ตัวนี้จริงๆมันจะดังในไทยได้นะมันดังแล้วแหละแต่ว่าจริงๆมันดังได้แบบกว่ามากๆนะแต่ว่าด้วยชื่อมันพอเป็นภาษาไทยเนี่ยมัน <laughs> คำมันน่ากลัวในการเรียกไปหน่อย
Sleep เถอะง่วง พี่พี่ง่วงลูปี้ ลูปี้
โอ้พี่หมีนอนน่ารักจังเลยพี่หมีบอกปลุกฉันทำไม
พี่หมีนอนบนพรม
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่ารอบนี้ผมเริ่มยาวช้าหรือว่ามันยาวแล้วมัน
แค่ทุกคนไปละ วางอย่างนี้เลย
bye bye ด้วยขอ bye bye เพื่อนก่อน
จะไปละกลับบ้านไปนอน
เพื่อนๆคืนนี้นอนหลับฝันดีนะครับผม
Wait, satu dua tiga empat
เพื่อนๆอุ้ย แขนตก
lima enam.
คืนนี้นอนหลับฝันดี วางโทรศัพท์ปุ๊บปิดโทรศัพท์และอย่าจับมันอีกนะครับ ไม่งั้น ใครทำงานเช้าสำหรับคนนอนเช้านะครับ
Yes, I go sleep.
ฟังผมดีๆนะครับ พวกคุณ อย่าปิดไฟนอนตะแคงดูโทรศัพท์นะครับ ใครที่สายตายังดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวสายตาเสียนะครับ
นี่ไงพี่แน็กหนูเหลือหนึ่งคนนะหนู3,000เลย พี่แน็กใจส้มหนู ใจส้มหนูอยู่ไหน
หนึ่งคนก็แย่แล้ว
ไม่หนึ่งคน ใจส้มมันเหลือหนึ่งคน ดูนะ ดูนะ แป๊บ
ป่านนี้เพื่อนๆกดแล้วอีกหลายคน
เอาละ ไม่
เนี่ยอ่ะเย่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 
229อย่าใครกดอย่ากดสิ
เย่เย่ เย
2999เห็นปะ
่ เย่
ใครกดกดนะ
สุดยอดจริงๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมน่ารักน่ารักมากๆเพื่อนๆน่ารักมากๆ
กดนะใครกดดีเนี่ย ใครกดมา 3,800แล้วทีเนี้ยไม่ไม่เอาพี่แน็กอะ
แต่ก่อนเนี่ยรู้ป่ะ เดี๋ยวเก็บไว้เล่ากันบ้างเลย เดี๋ยวหมดก่อน
เอาไว้วันอื่นกันไว้วันอื่นกัน
นี่เมื่อกี้จะพูดอะไรวะ วางโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ปุ๊บพรุ่งนี้ใครทำงานเช้านะครับ อีกแป๊บเดียวคุณก็ต้องตื่นนอนแล้วคุณปิดโทรศัพท์แล้วก็พยายามนอนหลับไปอย่างน้อยนอนไม่หลับก็ได้ พักสายตาเนาะเพราะว่า ถ้าเล่นโทรศัพท์ไปไม่ได้หลับหรอก จริงๆ TikTok เนี่ยทำให้ คน ผิดเวลานอน กันเพียบเลย เนื่องจากกำลังจะนอนหลับไปดูมันแล้วก็บอกมันว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยววางแป๊บเดียวเดี๋ยววาง
ไม่ว่าง
ไปมาไม่วางเช้าละสว่างละ มีลูกพี่ไปนะแต่ก่อนเนี่ยตี
แย่มากอะ
5พี่เพิ่งเริ่มไลฟ์แบบสนุกมากเลยนะ
เพิ่งเริ่มไลฟ์
คนนี่รอกันนะ ตาจะปิดแล้วตาปิดฝันดีฝันดีวันนี้ขอบคุณมากๆทุกคนที่อยู่กันมา
ขอบคุณค่ะพี่
ยาวนานมาก ทั้งคนรู้จักใหม่ทั้งคนรู้จักเก่านะครับขอบคุณน้องๆที่มาคุยกันอยู่เป็นกำลังใจเพื่อนๆนะครับพรุ่งนี้ก็ขายของกัน
ขอบคุณค่ะ
จะพยายามทำให้ดีนะทำให้สนุกสนุกแล้ว ก็พูดจริงๆแล้วว่าจะมีไลฟ์เล่นบ้างก็ด้วยน้องๆมากันก็สนุกดีไลฟ์เล่นนะ ฝันดีนะครับขอให้คืนนี้เป็นค่ำคืนที่ฝันดีที่สุดในโลกใครกลัวผีอยู่ก็ลองมองรอบๆตัวดูดีๆนะครับผม
พี่ฟิกกี้ posted on Red App. Okay.